สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งเอื้อยนะมา เอื้อยมาตัดอันกอไม้เนี่ยค่ะ เอื้อยมาท่าอันเพิ่นมาเสิร์อันส่งของอันที่ตั้งกล้องเอื้อยได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้แล้ว วันนี้ก็เอื้อยก็น่ะทำความสะอาด มาตัดรอเพิ่น เพิ่นเลยมาส่งพอดีจ้ะ มาทำความสะอาดนำกันเนาะ กวาดใบไม้แล้วก็เก็บเสิร์อันถังขยะแล้วก็หยุดแล้วค่ะมื้อนี้ มาเด้อ ตัดเพิ่นหมดแล้วค่ะ ตัดเพิ่นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ว่ากอไม้เยอะนี่เอื้อยสิตัดมื้ออื่นพุ้นค่ะ เพราะว่าอันนี้มันอันน่ะ 2 ทุ่มแล้ว มันน่ะ 2 ทุ่มแล้ว อากาศเย็นค่ะ อากาศก็เริ่ม มันก็บ่ได้หนาว แต่ว่ามันมีลมเยอะสินี่นะ ทีแรกเอื้อยว่าน่ะเอ็ดความสะอาดมื้ออื่น แต่ว่าลมมันหลายแล้วย้านใบไม้ปลิวไปอัน แล้วมันอาจจะละวายจ้ะ ก็เลยทำตรงนี้ก่อน แล้วมื้ออื่นเอื้อยสิตัดตรงนี้ พุ่มไม้นี้ แล้วก็นะทำความสะอาดมองที่ว่ามันร่วงอยู่ตรงกลางนี่ค่ะจ้ะ อันนี้ก็อยู่ทางหน้าบ้านก่อนเด้อ อันนี้ก็ทำความสะอาดแค่ตรงนั้นรอบๆ ข้างก่อนจ้ะ ตรงสวนนั้น นี้แล้วค่อยเอื้อยจั่งทำมื้ออื่น ถ้ามื้ออื่นเอื้อยก็ทำ เอื้อยก็น่ะลงคลิปอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าสิตัดกอไม้อันแต่งพัน แต่งไปนำกัน แล้วก็เลยน่ะทำให้มันหมดเลย อันนี้เป็นสวนหน้าบ้านนะจ๊ะเด้อ ยังอยู่หลายกออยู่ค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็ยังได้แต่งพันอีก วันนี้พัดลมมาแฮงซะเด้อค่ะ ลมกำลังดี อากาศดี วันนี้ก็เอื้อยก็น่ะหยุดซะก่อนสำหรับมื้อนี้ แล้วก็เอื้อยน่ะอันเข้าเหียน แล้วก็ไปต้มกาแฟก่อนค่ะ วันนี้แล้วก็แล้วก็เจอกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ อันนอนหลับฝันดีนะคะเด้อ แล้วก็เพื่อมีความสุขค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเอื้อย Tutaphafan Jumpa กันมื้ออื่นนะคะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า